วันนี้ตามใจหนูก็ลุยเขาสวรรค์ครับไป แวะไหนไปดูกัน
นี่คือประสบการณ์จริง
เรื่องระหว่างทางครับนี่
นี่ของจริง
เห็นแน่นอน
นี่ของจริง
หรือกันเลยครับระหว่างรอปั๊ม
ก็รอปั๊มไม่ใช่หรอ วิ่งไม่ได้
ปั๊มมันมีตรงนู้นปั๊มมันเปิดแบบ
ไม่เปิดเหมือนกันน่าจะเปิดตี 5ไวสุด
นี่ เอาชี ปั๊มไม่เปิดเมื่อกี้ไปดูมาให้อ่ะ
เปิดตี 5นี่
เปิดตี 5นะ รอเติมน้ำมัน นี่ก็ ปั๊มเปิดแล้วครับได้เติมแล้ว
ที่เปิดตอนนี้ตอนในขนาด500อ่ะ
ถึงทางขึ้นแล้วครับเวฟพัน นี่ครับ ต่อด้วยคลิกคลิกคลิก <laughs> เอ้ามาทำอะไรครับเนี่ย ไประหว่างทาง ขึ้นครับ ไปลุย หญิงเหล็ก <laughs> เดี๋ยว แล้วจะตามหนุ่มๆไปที่ไหนที่ปั๊มนะ เปิดไฟเลี้ยวตามหนุ่มๆเฉยเลยอะ อานาวิน จะตามหนุ่มๆเข้าปั๊มอะ
ตีไฟเลี้ยว
หาจัดช็อต ตีไฟเลี้ยวเข้าจะเข้าปั๊มเพิ่งนึกขึ้นได้เอ้าไม่ใช่พวกกูนี่หว่า
ก็เห็นมอไซค์นำหน้าเห็นข้างหน้าเลี้ยวเราก็เลี้ยว
โอ้ย เอ้า
ทางสุดยอด
เอ้ย ยังไม่เจอกระต่ายนะครับ โอ้ย
ทางมันไม่ได้อะไรหรอกนะแต่ว่ามันขึ้นอย่างเดียวขึ้นอย่างเดียว
เนาะ
แต่ก็เหมาะดี
มันดิ
ทางขี่ดีถ้าสเตอร์ใหญ่ๆมาน่าจะเหมาะอ่ะบิน ปล่อยยางนิ่มๆหน่อย
เออ ดูวิวครับดูวิวข้างหลังกันครับ ดูวิวข้างหลังครับ โอ้ยสุดจัด
เกี่ยวขวัญออกเลย
สวยมากเลยเนี่ย แค่นี้ก็คุ้มแล้วอะผมลงนะ
อืม หมอกครับ
ไม่มาไม่งั้นลากไปฐานหนึ่งแล้ว
โอ้ยนี่นุ่มนุ่ม
คือฐานสองแล้วเหลือ
ชัดเจน
ให้พี่ใหญ่ไป เพราะเป็นของทหารเลย ครับ
ครับผม เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนต่อถึงครับเดี๋ยวจับ
นี่เขาเรียกว่าขี่กลางทะเลหมอกจริงๆ
สวยแล้วไปต่อไหม
ไปเลยครับ
ไปขึ้นหมดยัง
โอ้
มากแล้วมองไม่เห็นภูเขาเห็นเลย
เกี่ยวขวัญออกเกี่ยวอะ
ยังไงก็รอวันเนี้ยยังไงก็รอ รอให้หมอกมันต่ำลงก่อน
แน่นี้อันนี้ออกแน่
โอ้ย
สุดจัด
โอ้ยดู
หนาวจริงๆหนาวจริงๆ นี่พยายามนี่ไม่กินน้ำเลยนะเชื่อไหมตั้งออกมาเนี่ย
ปวดฉี่ใช่ไหม
กลัวปวดฉี่อ่ะยุ่งเลยอ่ะ
ถ่ายวิดีโอสวยอย่างเดียวจริง
ใครก็หนาวกันโธ่ ไม่หนาวเลย
ถ้าถ่ายได้ตอน
เราจะ เอาหรือเอาถุงมันด้วยเมื่อกี้เก็บหมอกกลับบ้าน
วัยรุ่นสองคันนะ
กลับถึงบ้านว่าเขามีของฝากมาให้
ไอ้มันนี่ตัว
มีอยู่สองคัน
โอ้ตรงนู้นจะบินนะ
นี่ฐานสองนะครับ แล้วฐานสามไปทางไหนอะ ต้อมไปทางไหนฐานสามอะ อ๋อเหรอ
ทางที่ว่ามีทางแยกเมื่อกี้
มีเด็กเอ็นไหมไปถึงอะ เอ็นไม่ติด นี่ ลูกพี่ผมต้องการ
ทางหอเนี่ยทางหอแล้ว
แล้วเรา
ถ้าผมจ้างเต็นท์นะผมจ้างนี่
ใช่
มองลบล้มกับเพื่อนเลยมองเลย เนี่ยผมจ้างเนี่ยบอกพี่เอาหมดน้ำบ้านตรงนี้แหละ
ไม่รีบ
ไม่รีบ ตะเก่งไว้เราด้วยอะ
โอ้ย
โทรไปหาตะเก่งนี่ทางนู้นเป็นไงบ้าง
เนี่ย ต้องมาสัมผัสด้วยสายตาตัวเอง
อะไรพี่บอกคนอื่นนะ
เออ
กูไปเจออย่างเงี้ยกูถ่ายรูปให้มึง เองถ่ายไม่ถูกเลยอ่ะ ถ่ายรูปให้เพื่อนดูนี้ยังถ่ายไม่ถูกเลย
ผมต้องลงไปอีกอ่ะ
น่าจะตรงนี้แหละ เฮ้ยระหว่างทาง3รูปแล้ว <laughs> อุ้ยฟิน ไปลุยฐาน3วิวครับระหว่างทาง นี่ครับนวิน สุดๆครับเขาสวรรค์ไปลุยกันต่อฐาน3
อยู่ข้างล่างมาแล้วใช่ไหม
มาแล้ว โอ้ย ถ่ายรูปไม่ได้เลย
อ้าวไหนอะ
เอ๊ะเขาไม่ขี่ขึ้นมากันนะ ขอ
ข้างล่างเหลือกี่คันเนี่ย
ข้างล่าง เขาห้ามขึ้น
เขาให้อยู่ตรงเต็นท์นู่นกันเหรอ
ใช่ ทำไมอย่างนั้นนะครับ
เขาตะโกนว่าไงดีวะเฮ้ยสวรรค์ยินดีต้อนรับอย่างนี้ป่ะ
เขาขอสวรรค์ยินดีต้อนรับครับ
ไม่ใช่เขามีแต่สวรรค์
เด็กเอ็นไม่มีครับไปหาอันดับหน้า
ผมเดินแต่ตีทุ่มครับ
โอ้เดิน4 ทุ่ม
เดินขึ้น
มาถึงนี่กี่โมงครับเนี่ย
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ยังไม่ครบ
ตอนนี้
ใครว่าลาดยาง
หาตัวนี่ หาตัว
นวินเดินมาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
เดินมาตั้งแต่
6 โมงเย็นครับ
6 โมงเย็น โอ้ขึ้นมาถึงนี่6 โมงเช้า เอ้า เจ๊มาได้ไงเจ๊
ลง
สุดยอดจริงๆยกนิ้วให้เลย
อยากได้ออกกำลังกายไงอยากเดินถึงแล้ว
ตัวไปไหนนะ
ตรงเต็นท์
ใช่ใช่ตรงเต็นท์แหละ
ถ้าผมหงายท้องไว้ไม่มีใครช่วยผม
ก็ไม่มี
ขี่ไปคนเดียวโดนเลยลื่นไป3 รอบ
ตอนแรกก็ตามหลังมาเรื่อยๆ
เอ้า ขอหายใจขอหายใจนะครับ
หายใจง่ายไปหายไปเลยได้ไหม
โอ้ย
เลย แล้วโดดลง
โอ้ย
ถ้าไปยืนนะถ่ายรูปสวยมากเลย
สวยตรงนั้นอ่ะ
ติดอยู่อย่างเดียวแหละ ไม่เห็นอะไรเลย
ไป กาแฟดีกว่าครับ นี่
เฮ้ยอะไรอยู่ในนั้นอ่ะ มองไม่เห็นเลย นั่งกูยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่เมื่อวาน
กินกาแฟไปแล้วเป็นไร ทางนี้มีมาม่าที่นู่นนะ
ดูดิ
โอ้ยกาแฟเย็นแล้วอ่ะฟันขึ้นเลย
เนี่ยเอาแล้ว
โหมันโผแล้วนะ แกแก้วก็แก๊สก็คนนะ
พอดี
ตัวไหนตัวแรงอะไรปะ
พี่จะถ่ายติดอาคารนะพี่
ครับ
ถ่ายติดอาคารนะทำถ่ายติดอาคาร
ครับ
รู้เรื่องครับ
ไอ้ทางก็บัญชาเขาบอกมา
โอเคครับผม
กาแฟไหมครับ
ตอนครับพี่
ห้ามติดอาคารห้ามติดป้ายห้ามติดอะไร
ใช่
เป็นงี้พี่แบบว่า
เมซอน ใครลงไปก่อนเจอกันที่อ่างเก็บน้ำเนอะ อ่างเก็บน้ำข้างล่างเลยเนอะ ที่เราขึ้น ครับ โอเค
หนาวไงวะ
แหมท่าหนาวนี่
หนาว
ใครนะ
ไทยเอ็มวี
ใครนะ
มีกบด้วย
ฮะ
มีกบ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 
เขา ฟังไหม ฟังไหม
ขึ้นมากินพิซซ่านะครับพี่เล แล้วเจอนางฟ้าไหมครับ เจอแล้วนะครับ
เรารู้สึกว่าจะลงแล้ว
แต่เราคอยคว้าเอาไว้ไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่ของเรา
ไม่เราต้องคว้าก่อนจะเป็นของเรา ไม่ได้คว้า
นะ ตุนพลังงานไว้เยอะๆก่อนนะครับ ทริปแรกก็เล่นซะโหดซะเลย
ขากลับไม่มีอะไรแล้ว
หกโมงเย็นแล้ว
เดินมาตั้งแต่6 โมงเย็น
ผมเดินตั้งแต่6 โมงเย็น
นี่ถึง6 โมงเช้า
เดินแต่ทางที่หนึ่งเลย
รอบหน้าต้องมาแก้ตัว
คุยให้คนอื่นตกใจ
แต่พอเข้าจากฐาน2มาฐาน3มีเห็นมีคนเดินแล้วทางมันน่าเดินว่าร้อนๆ
น่าวิ่งน่าวิ่ง
ทาง
ผมพี่เรากลางที่ไหนดีอ่ะ
ถามเรื่องไปเขา
ฐานหนึ่งจริงนะ ฐานที่เราลงขึ้นไปข้างบนอ่ะ
ฐานหนึ่ง
สวย ผมมันจะไปถ่ายรูปอะไรเนี่ย
นี่ยังนั่งอัปตูไถ่พื้นไปเลย
ใช่ไหม คิดถึงท่านั้นรู้ป่ะคิดถึงท่านหนึ่งทำไมกูท่านอยู่ฐานหนึ่ง
หาที่หลงเข้าไปนะนั่งกินมาม่านั่งกิน
แล้วพวกจะพาไปพวกคอกหมูอีกแล้วเนี่ย
อยากเห็นวิวสวยกว่านี้
ไป
ลองลงไปถ่ายรูปฐานหนึ่งนะเนี่ย
ลุยกันต่อ ไปลุยห้วยข้าวหมูกันต่อ
ถอดเสื้อรูปขี้ดินออกซะก่อน
นี่เรื่อง
ถอดเสื้อแล้ว
แหม่ลูกน้องช่างคิงมากับตัว ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลบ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 ลูกน้องช่างคิงมากับตัว
ดอกแรก
นี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ยลูกน้องช่างคิง
ถ้าว่าช่างคิงมาช่างคิงโดนเนี่ย
เออ
ไม่ให้เข้าใกล้เลยถ้าช่างคิงมานี่ปล่อยเลย
จริงเรื่องจริงคิงโดน
ไม่ต้องแล้วนวินได้แล้ว
โอ้โหสุดจัดไปเก่ง
นี่นี่
ใช้งานยาก
พี่เลคนดัง
ต้องเจียต้องเจีย เจีย
เจียไม่ได้
ตัดเหลี่ยมเลย
พอเจียแล้วอ่อน
เจียเจียตัดให้เป็นเหลี่ยม
บางทีผมลองเอาค้อนปอนตีให้บางนะก็อ่อน
อ๋อ
ตัวนี้ไม่ได้
ไอ้นี่ของนักเก่ง ใช้ไม่ได้
CRV อ๋อนี่ของ Honda นี่
เฮ้ยเราขับหน้าเฮ้ยของเราวีโก้วะดูให้ดีแล้ว
เนี่ยเบอร์12กินไปไหนแล้ว
บอกไม่ต้องให้ลูกน้องช่างคิงนี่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 
ฉากเลยไหม
นี่หยิบใจเบอร์2
สุดจัด
ยางใหญ่
โอ้ยยางมันแปลกๆจับดูอ้าวเรียบร้อยไปแล้ว
เอาไปไหนครับพี่เล
กันซะโลโวตุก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 
เนี่ยไม่ใช่ตกอะเปียก หยุดด้วย
ปั๊บไปถึงก็กินยาได้
พวกเปลี่ยน
เสร็จแล้วลุยกันต่อ อะไรนะลูกน้อง
แข่งโป๊ก
ลูกน้องช่างคิงกับอะไรนะเนี่ยพี่เลคนดังตำรวจยังงง
ๆโอ้ยขอโทษทีเป็นรอยไปแล้ว
ครั้งแรกเพราะว่าครั้งสองตั้งใจแล้วเนี่ย
บูทมันรวมแล้วแม็กซ์เนี่ย
NS1 ต้องเข้าแล้ว
เดี๋ยวได้หาเรื่องเปลี่ยน แบบ เอาแล้ว เอาแล้วสองทีแล้วสามทีแล้วปินแล้ว
มันเสียวยางในไงที่ว่าเนี่ย
อย่าไปคิดมากไม่ใช่ยางในเรา
มันไม่มีติ่งไม่มีติ่งเอาไว้ให้หน่อยด้วย
มันจะได้ไม่กินยางใน
ไปครับ
อุ้ยแข่งเกินเดี๋ยวดิ้น
นี่ช่าง
ปล่อยหน่อย
นี่ก็ช่าง
ลงไปถึงข้างล่างด้วย
สุดยอด
ไปลุยกันต่อ เจ็บคอไม่เอานะครับ โอ้ยดูครับ สุดจริง
หน้าร้อนหรือนี่
นี่วันที่3 เมษายนนะครับ แต่ดูบรรยากาศครับ ไปลุยกันต่อ ดูหมอกครับ คันเมื่อกี้ยอม โหหมอก ไปลุยกันต่อ
ชมวิวเรื่อยครับ
งดงามครับ
ขึ้นไม่ได้ยังไง
จบทริปจบทริป พี่เล็กเอาขาตั้งกล้องดิเนี่ยถ่ายวิวนี้แหละ ถ่ายในร่มมาขาตั้งกล้องมา ขาเอาขาพี่เลมั้งเขาวเนี้ย เออ อ๋อ เก่งไม่ค่อยได้ตะคริวจะกิน
แบกมาตั้งไกลเติม
เออ
เอายังไม่ได้เติมเลยอะหมดไปขีดเดียวเองอะ
ตู้เติมเลย
แล้วมันจะได้เหรอวะ
ทริปกับแวะกินก๋วยเตี๋ยวโอเค แวะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงบ้านคาครับ จบทริปบริบูรณ์ไป เขาสวน